สวัสดีครับ ผมสมนึกไส้จากเพจเที่ยววัดนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านไปเที่ยววัดถ้ำเขาหลวงนะครับ เชิญตามผมมาเลยครับ เขาวังคู่บ้าน ขนมหวานเมืองพระ เลิศล้ำศิลปะ แดนธรรมะทะเลงาม จังหวัดเพชรบุรี หากใครได้มาเยือนที่นี่ อีกหนึ่งสถานที่ที่ห้ามพลาด อันเป็นมรดกล้ำค่าของจังหวัดนี้ นั่นก็คือ วัดถ้ำเขาหลวง วันนี้เพจเที่ยววัดจะพาไปไหว้พระทำบุญที่วัดถ้ำแห่งนี้กัน วัดแห่งนี้สร้างอยู่บนภูเขาเล็กที่มียอดเขาสูงเพียง 92 เมตรเท่านั้น สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ซึ่งพระองค์มีพระประสงค์จะสร้างวัดเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเสด็จประพาสยังถ้ำแห่งนี้ ภายในถ้ำมีหินงอกหินย้อยทั่วทั้งผนังถ้ำ อีกทั้งภายในยังมีช่องกว้างที่แสงพระอาทิตย์สาดส่องเข้ามากระทบแนวหิน ไฮไลท์เด็ดที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยว เห็นจะไม่พ้นการได้เฝ้าชมลำแสงส่องสว่างลงมาจากเพดานถ้ำ โดยจะส่องลงมายังบริเวณหลวงพ่อโต พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ก่อให้เกิดสีสันวิจิตรงดงามตระการตามาก เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาและฤดูกาลลำแสงก็จะทำมุมแตกต่างกันไปด้วย ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พระองค์โปรดเกล้าให้สร้างบันไดคอนกรีตยาวประมาณ 10 เมตร ตั้งแต่เชิงเขาไปจนถึงเบื้องล่างของถ้ำ และให้บูรณะพระพุทธรูปโบราณหลากหลายรูปประดิษฐานอยู่ณถ้ำนี้มาก่อนยุครัตนโกสินทร์ ซึ่งสันนิษฐานว่าพระพุทธรูปโบราณเหล่านี้น่าจะได้มาจาก นักจารึกแสวงบุญจากที่ต่างๆนำมาประดิษฐานไว้ อาทิเช่น พระพุทธไสยาสน์ขนาด 6 เมตร พระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์ใหญ่เป็นต้น ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระองค์โปรดเกล้า ให้สร้างพุทธรูปเพิ่มเติม ซึ่งในหมู่พุทธรูปที่สร้างใหม่นี้มีอยู่รูปหนึ่ง ที่ทรงโปรดเกล้าประทับตาประจำรัชกาลที่ 1 ถึง 5 ไว้ที่ฐานพระอีกด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ